สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ i-Channel นะครับ กับรายการ Say Sawa วันนี้อยู่กับผมอาร์ Intania 93 นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาที่หอประชุมจุฬา วันนี้นะครับผมมีอะไรดีๆมาให้คุณได้ดูกันด้วยนะครับ เพราะว่าละครนิเทศอย่างที่เราได้ชมกันไปนะครับ มีกันจัดในทุกๆ ปี ปีนี้ก็มีจัดเช่นเคย เบื้องหน้าสนุกสนานกันมากมายแค่ไหน และเบื้องหลังจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมเบื้องหลังกันในวันนี้ครับ ติดตามให้ดีกับ i-Channel ไปชมกันดีกว่าครับ
Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface fair. Starting going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just
และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกๆท่านนะครับเข้ามาสู่ภายในหอประชุมจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจากที่เห็นกันไปข้างหลังเนี่ยนะฮะก็เป็นภาพที่เราได้เห็นกันว่ามีการปีนป่ายนะครับมีการจัดฉากกันอย่างสนุกสนานเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าก่อนที่จะเป็นฉากอลังการของละครนิเทศที่เราได้ชมกันในทุกๆ ปี จะต้องทำกันอย่างไรบ้าง และละครนิเทศปีนี้เรื่องอะไรสนุกสนานแค่ไหน ติดตามได้ใน iChannel
The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Pop around, she tryna make me pose. Came to party till I can't no
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่กับทีมงานจัดงานละครนิเทศ 53 แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์กันแล้วกันนะครับ โอเคชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวชื่อเหวยค่ะ
ครับ
ชื่อบีค่ะ
ชื่อหมีค่ะ
หญิงค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าละครนิเทศปีนี้ 53 เรามีชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
The Finale โรงละครความรักนับประพันธ์ค่ะ
ความรักนักประพันธ์ค่ะ
แล้วก็คอนเซปต์ในการจัดครั้งนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นธีมแบบเรเนซองส์อะค่ะ เป็นยุคแบบเฟื่องฟู เป็นแบบเหมือน feel โรงละครที่แบบยุครุ่งเรืองที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วพอจะเกริ่นๆเรื่องได้ไหมฮะ
ก็เรื่องประมาณว่า ผู้พระเอกอะเป็นนักประพันธ์ที่มีละครเป็นดั่งชีวิต กับถูกลิขิตให้ชีวิตเป็นดั่งละคร
โอ้โห
นี่
นับว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ครับผมแล้วก็การในการตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเป็นการจัดทำฉากไม่ทราบว่าฉากนี้เรามีเบื้องหลังการทำยังไงบ้างครับ
ก็ออกแบบโดยนิสิตคณะนิเทศจุฬาทำโดยนิสิตคณะนิเทศจุฬาค่ะ เราแบบทำทุกอย่างเองเลย ก็มีแบ่งเป็นฝ่ายๆว่าฝ่ายนี้เป็น Art Director ออกแบบฉาก ฝ่ายทำฉาก ฝ่ายทำพ็อปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็จากที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเราจะออกแบบฉากแต่ที่เห็นนี่ก็ดูจะเป็นโรงละครเก่าๆหรือว่าอะไรครับเนี่ย <laughs> จากที่ผมดู
โรงละครยังไม่ขึ้นค่ะ
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมฮะแล้วที่เห็นนี่คือทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นร้านดอกไม้แล้วฝั่งนี้เป็นบ้าน
อ๋อแล้วฉากจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าครับหรือว่าฉากนี้คงที่เลย
ก็ต้องมาดู หรืออันนี้ออกหลังที่ดูแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะรู้ใช่
<laughs> ก็ต้องติดตามให้ดี โอเคครับถ้าไงก็แล้วแต่ติดตามให้ดีนะครับกับละครนิเทศ 53 ปีนี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
Paparazzi tryna make me pull. Came to party till I can't no more. Celebrate 'cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. You know I know how
สักครู่นี้นะครับที่เราได้ชมนะครับบรรยากาศที่หอประชุมจุฬานะครับซึ่งเป็นฝ่ายของการจัดฉากเนี่ยนะครับกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่ห้องออกกำลังกายนะครับบริเวณสนามจุบนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีบรรดานักแสดงนะครับมาทำการฝึกซ้อมกันตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ห้อง Exercise Room นะครับที่บริเวณสนามจุบนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเห็นกันว่า เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับนักแสดงเนี่ยกำลังวอร์มก่อนที่จะมีการซ้อมนะครับมีการฝึกซึ่งหลังจากที่เขาได้การทำการวอร์มเนี่ยนะครับก็จะมีการที่จะต้อง มีการนั่งสมาธินะครับเพื่อที่จะฝึกสมาธินะครับเพื่อในเรื่องของการจำบทอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ง่ายเลยนะฮะกับการที่จะแสดงละคร ให้เราได้ชมกันสักเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นละครเวทีที่เรียกว่าดังมากๆแล้วก็ใหญ่มากๆของจุฬาที่มีกันในทุกๆปีเพราะฉะนั้นนะครับความสนุกความมันเนี่ยเราต้องไปชมกันให้ได้เลยนะฮะ ละครนิเทศปีนี้นะครับอย่าลืมละกันติดตามให้ดีนะครับ
JYP. Introducing Made in Asia, Miss Say.
You don't know me, you don't know me, you don't know me, you don't know me. So shut up, boy. So shut up, boy. So shut up, boy. So shut up, shut up. 앞에선 한마디도 못하더니 뒤에선 내 얘기랑 좋게 해. 어이가 없어. Hello, hello, 나 같은 여잔 처음 본 것 같은데 왜 나를 판단하니? 내가 혹시 두려운 거니? 그러니 나를 잘 알지도 못하면서 내 겉모습만 보면서 한심한 여자로 보는 너의 시선이 난 너무나 웃겨. 춤출 땐 사랑은 춤추는 내 모습을 볼 때는 넋을 놓고 보고서는 끝나니 손가락질하는 그 윗선이 난 너무나 웃겨. 이런 옷 이런 머리 모양으로 이런 춤을 추는 여자는 뻔해. 네가 더 뻔해. Oh. Hello, hello, hello. 자신 없으면 저 뒤로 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 물러서면 되지. 왜 자꾸 떠드니? 내 속이 훤히 보이는 건 아니. 그러니 나를 잘 알지도 못하면서 내 겉모습만 보면서 한심한 여자로 보는 너의 시선이 난 너무나 웃겨. 춤출 땐
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่นะครับกับทีม dance นะครับในละครนิเทศ 53 เรื่อง Finale แล้วนะครับโอเคมาสัมภาษณ์กันเลยครับชื่ออะไรครับ
พีทครับ
ครับผมตำแหน่งอะไรเอ่ย
เป็น choreo ครับ เป็นพวกแบบท่าเต้นแล้วก็ดูแลทีม dance ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ชื่ออิ่มค่ะ เป็น choreographer แล้วก็ออกเหมือนกันเนี่ยค่ะ <laughs> ทีม dance
ครับ
ค่ะและนี่ก็คือน้องทีม
ครับผม
dance
อ่า ครับผมไม่ทราบว่าทีม dance เราเนี่ยมีการออกแบบท่าเต้นหรือว่ามีไอเดียอะไรนะครับในการแสดงละครครั้งนี้บ้าง
ก็อย่างละครเรื่องนี้ใช่ไหมคะ The Finale จะเป็น feel แบบยุคเรเนซองส์เป็นยุโรปยุโรปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นท่าเต้นของเราก็จะแบบใส่พวกบัลเล่อะไรอย่างนี้เข้าไปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็แบบจะมีการผสมแบบแจ๊สกับ contemp ให้แบบดูร่วมสมัยแล้วก็คนดูแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะแต่อย่างบางฉากที่อาจจะต้อง เรียกว่าอะไรจริงจังหนักแน่นอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นท่าที่แบบหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และการออกแบบท่าเต้นนี่ใช้เวลานานไหมครับก่อนที่จะมา ใช้จริงกัน
ก็
ก็หลังจากฟังเพลงก็ต้องรีบคิดให้เร็วที่สุดอะครับเพราะว่าเราก็มีเวลาจำกัดนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ ว่าฝ่ายเพลงอย่างนี้
ครับ
เราพวกเราก็แต่ง เด็กคณะอย่างเงี้ยค่ะก็แต่งกันเองอะค่ะก็เลย
ครับ อ๋อเป็นเพลงที่แต่งกันเอง
ใช่ทุกอย่างทำเองหมดเลยก็เลยกว่าจะได้เพลงมาเราก็ต้องรอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบรีบรีบทุกอย่าง
อ๋อ ครับผมแล้วผมสงสัยว่าอย่างการที่เราไปเต้นไปอะไรกันเนี่ยนะครับในเรื่องของเพลงเนี่ยเรามีการทำเพลงกันออกมาคือเราไปอัดมาก่อนแล้วเวลาไปแสดงจริงเนี่ยเราใช้การร้องสดหรือว่าใช้เป็นเทปอะครับ
เป็นขั้นตอน
อ๋อเราจะมีทั้งสองส่วนนะครับถ้าเกิดส่วนไหนที่แบบว่าใช้แบบอัดเทปเนี่ยแล้วแบบได้ feel มากกว่าสนุกมากกว่าเราก็จะใช้แบบนั้นแต่แบบฉากไหนที่เราแบบอยากให้
อืม
real มากแล้วก็แบบได้ feel เป็นนักแสดงจริงๆในรอบนั้นก็ จะใช้แบบนั้นนะครับแบบมีผสมกัน
ร้องสด ผสม
อ๋อครับแล้วอย่างทีม dance เนี่ยนะครับมีความ ก่อนที่จะเราจะมาเต้นกันเนี่ยเรามีการซ้อมกันด้วยอย่างที่ผมเห็นไปตรงนี้นี่มีรูปแบบหรือว่าการซ้อมยังไงกันบ้างครับ
อ๋อ ก็คือทุกวันเราก็จะมาเริ่มจาก warm up อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
Stretching
stretching แล้วจากนั้นก็ค่อยไปเริ่มซ้อม ส่วนนักแสดงก็จะไป warm หน้า warm เสียงอะไรให้แบบ project เสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือในช่วงแรกอะครับเราก็จะแบบมีการออดิชั่นน้องๆก็คือคัดเลือกน้องๆมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาแบบ คือทุกคนก็จะมีลายของตัวเองบางคนเรียนบัลเล่ต์มาบางคนเรียนฮิปฮอปมาบางคนแบบยังไม่มีพื้นฐานเงี้ยเราก็จะมาปูพื้นฐานให้เท่ากันก่อนให้แบบ มีความแบบปึกเท่ากันก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มต่อท่าครับ
ครับผมอย่างการออดิชั่นนี่คือเราออดิชั่นกันมีเกณฑ์อะไรกันยังไงบ้างครับ